ครับ วันนี้เราจะมาทำการซ่อมสว่านโรตารี่ไร้สายกันนะครับ อาการคือกดสวิตช์แล้วบางจังหวะก็ทำงาน บางจังหวะก็ไม่ทำงาน ครับ เดี๋ยวลองถอดกันดูนะครับ อันนี้ผมถอดไว้แล้วก็เลยยกขึ้นง่ายๆ นะครับ ก็สันนิษฐานว่าสวิตช์ตัวนี้น่าจะสกปรกจากคอนแทค นะฮะสัมผัสไม่ดีไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็เลยเลยถอด สวิตช์ออกมาดูนะครับ โอเคทีนี้เราจะใช้ น้ำยา WD-40 นะครับ ซึ่งเป็นตัว Contact Cleaner นะครับ ลองทำความสะอาด Contact ของ สวิตช์สว่านตัวนี้ดูนะครับ ครับ หลังจากเราได้น้ำยาตัว Contact Cleaner มานะครับ เราก็ต่อหลอด แล้วก็ฉีดไปในจุดที่คิดว่าจะเข้าถึง Contact นะครับ นะครับ โอเค เราได้ฉีดน้ำยาไป สองด้านนะครับ คิดว่า Contact น้ำยาจะซึมเข้าไปหาทำความสะอาด Contact ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวต้องจะประกอบดูนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้ประกอบ สวิตช์ ประกอบอุปกรณ์เข้าไปครบแล้วนะครับ ทีนี้เรามาลองดูกันว่า Contact Cleaner จะช่วย ทำความสะอาด Contact ของสวิตช์สว่านได้ดีไหม เยี่ยมครับ นะครับ อุปกรณ์เสียชำรุดนะครับ ไม่ต้องซื้อใหม่ ใช้น้ำยาทำความสะอาด Contact Cleaner ของ WD-40 ช่วยได้ ครับ ลดค่าใช้จ่ายได้เยอะ ขอบคุณครับ